สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LIVE&LEARN Podcast และคุณอยู่กับจิรกิจตันเกยูน สำหรับ Investment Principle ที่ผมจะมาเล่าในช่วงนี้นะครับ เป็นตอนที่ผมตั้งใจมาก เพราะเชื่อว่าจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ คุณผู้ฟังได้ครับ สิ่งที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ เรื่องของภาพรวมตลาดหุ้น หลักการลงทุน และกรณีศึกษา เพื่อทำให้พวกเราเนี่ยมีความเข้าใจและสามารถลงทุนตามหลักการลงทุนที่ถูกต้องได้ครับ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าในปัจจุบันการลงทุนมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ไม่ได้แล้ว เพราะต่างจากสมัยก่อนที่เราเคยสามารถเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ย 10% ต่อปี ปัจจุบันดอกเบี้ยธนาคารอาจจะต่ำกว่า 1% หรือในต่างประเทศบางประเทศมีดอกเบี้ยเป็นศูนย์ด้วยซ้ำ ดังนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะสามารถเอาเงินที่เราหาได้จากการทำงาน ไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนมากขึ้นได้อย่างไร เช่นสมมุติว่าลงทุนในกองทุนได้ 4-5% ลงทุนในหุ้นได้ 8 หรือ 10% เราต้องรู้วิธี และถ้าเราสามารถลงทุนได้เก่งจริงๆ เหมือนนักลงทุนหลายๆคนในไทยหรือต่างประเทศที่ได้ผลตอบแทน 15-20% ต่อปี ก็จะยิ่งดีมากๆเลยใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราทุกคนเข้าใจหลักการลงทุนที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะลงทุนในสินทรัพย์อะไร จะไปลงทุนในประเทศไหน ก็จะสามารถทำได้ง่ายมากขึ้นเลยครับ โดยหลักการลงทุนในโลกของเราเนี่ยสามารถแบ่งออกมาเป็น 2 หลักการใหญ่ๆได้ครับ คือ 1. หลักการลงทุนระยะยาว หรือ value investing และ 2. Technical analysis ครับ value investing คือการซื้อหุ้นที่ราคาต่ำกว่าราคาที่เหมาะสม และพิจารณาที่ตัวธุรกิจจริงๆเป็นหลัก ขณะที่ technical analysis จะพิจารณาโมเมนตัมความผันผวนของราคา และดูจิตวิทยามวลชนครับผม ผมขอสารภาพก่อนเลยนะครับว่าหลักการลงทุนที่ตัวผมเองเชื่อมั่น คือหลักการลงทุนระยะยาว หรือ value investing ครับ ดังนั้นเนื้อหาของเราจะเป็นแนว value investing นะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเรื่องหลักการลงทุนแบบ value investing กันเลยนะครับ หลักการลงทุนแบบ VI เนี่ยสามารถแบ่งออกมาเป็น 3 ข้อที่สำคัญมากๆครับ คือ 1. มองว่าหุ้นคือธุรกิจ 2. เข้าใจความผันผวนของตลาด หรือที่เรียกว่า Mr. Market และ 3. มี Margin of Safety หรือมีส่วนเผื่อเพื่อความเสี่ยงนั่นเองครับ แม้แต่ตัวของ Warren Buffett ที่เป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ก็เคยบอกว่าถ้าเราสามารถเข้าใจคอนเซปต์การทำงานของหลักการลงทุน 3 ข้อได้แล้วเนี่ย เราจะนำหน้านักลงทุนทั่วไปประมาณ 90% ได้เลยครับ งั้นเรามาเริ่มหลักการข้อที่ 1 กันเลยนะครับ คือการมองว่าหุ้นคือธุรกิจ เราต้องเข้าใจก่อนว่าหุ้นที่เราจะซื้อขายเนี่ย มันไม่ใช่เศษกระดาษ หรือมันไม่ใช่แค่ตัวย่อหุ้น ABC หรือหุ้น XYZ นะครับ แต่จริงๆ ไอ้หุ้นที่เราเห็นในตลาดสีเขียวสีแดงเนี่ย จริงๆ แล้วมันคือบริษัทที่มีการดำเนินงาน และกำลังทำธุรกิจอยู่จริงๆ ครับ มีสินค้าและมีบริการ มีกำไร มีขาดทุนจริงๆ สมมุติว่าเรามีธุรกิจที่ผลิตสินค้าแย่มากๆ ไม่มีใครซื้อเลย ไม่มีกำไร และขาดทุนไปเรื่อยๆ ทุกปี สุดท้ายก็จะต้องเจ๊งใช่ไหมครับ ซึ่งบริษัทที่เจ๊งมูลค่าของบริษัทนั้นก็ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ แล้วถ้าธุรกิจที่กำลังจะเจ๊งเนี่ยมาอยู่ในตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรครับ ราคาหุ้นก็จะต้องร่วงลงเข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะนักลงทุนก็จะต้องแย่งกันขายหุ้นนั้นออกมา ก่อนที่มันจะเจ๊งจริง และก่อนที่มันจะถูกดีลิสต์ออกจากตลาดหุ้น ซึ่งทำให้นักลงทุนไม่สามารถขายหุ้นนั้นได้อีก ก็ไม่ต่างอะไรกับมูลค่าหุ้นนั้นเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ดังนั้นเห็นไหมครับว่าราคาหุ้นสอดคล้องกับคุณภาพของบริษัท ในทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นธุรกิจที่ดีมากๆ ขยายกิจการไปได้เรื่อยๆ ราคาหุ้นของบริษัทเหล่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามกำไรหรือตามกระแสเงินสดที่บริษัทสร้างได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นอย่างแรกที่ควรจะทำก็คือ เราควรจะหาหุ้นหรือบริษัทที่สามารถสร้างกำไรไปได้เรื่อยๆ เป็นบริษัทที่ขายสินค้าที่คนต้องการ ต้องอุปโภคบริโภค ต้องใช้หรือขาดไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น Product ที่เรารู้จักกันดีครับ เช่น เราต้องไปโรงพยาบาล ไปซูเปอร์มาร์เก็ต การวิเคราะห์แบบนี้จะช่วยให้เราเลือกหุ้นได้ง่ายขึ้นครับ และการเลือกแบบนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ไปซื้อธุรกิจที่ย่ำแย่ หรือธุรกิจที่กำลังขาดทุน โอกาสที่เราจะขาดทุนจนเหลือศูนย์จากตลาดทุนก็จะน้อยลงครับ ในขณะที่ถ้าเรามองว่าหุ้นคือเศษกระดาษที่สามารถซื้อขายได้ไปมาเนี่ย ถ้าเกิดไปซื้อหุ้นพลาดไปเจอธุรกิจที่ย่ำแย่ แล้วใส่เงินลงไปเต็มที่ จากนั้นราคาหุ้นเกิดลดลงรุนแรงจนเป็นศูนย์ ก็จะทำให้เราหมดตัวได้เลยนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์ ผมขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วเรามาเรียนรู้หลักการลงทุนข้อที่ 2 และข้อที่ 3 กันต่อใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.